วิธีการหาตลาดส่งออกมันทำไม่ยาก แต่มันต้องทำยังไง ครับ การหาตลาดส่งออกนะครับมีแค่สองวิธีเท่านั้นเองนะครับคือการหาเองนะครับคุณหาตลาดเอาเองไม่มีใครยุ่งกับคุณเลยนะครับสองคุณออกงานแสดงสินค้า ทั่วโลกนะครับมีแค่สองวิธีแค่นั้นเองสวัสดีครับผมอาจารย์ทรงเดชนะครับ ผมส่งออกและนำเข้ามาหลายสินค้าด้วยกันนะครับสอน Export Management มาให้คำปรึกษาธุรกิจส่งออกธุรกิจทั่วๆไปนะครับมาสามสิบกว่าปีนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับน่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่คิดจะทำธุรกิจและส่งออกนะครับครับ วิธีการหาตลาดเนี่ยนะครับส่งออกเนี่ยนะครับมีวิธีด้วยกันแค่สองวิธีใหญ่ๆด้วยกันคือการหาเองและการไปงานแสดงสินค้าให้คนมาหาเราเยอะๆนะครับนั่นเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ว่าทั้งสองวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างกลุ่มสินค้าที่เรียกว่า collections นะครับพอเรา เลือกสินค้ามาได้มันจะมีบทเรียนนะครับวิธีการเลือกสินค้าก็ซับซ้อนเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ขายธรรมดานะครับเราขายส่งออกไปทั่วโลกเลยไปสู้เขาทั่วโลกเลยเนี่ยการเลือกสรรสินค้าเนี่ย มันต้องมีรายละเอียดพิเศษนะครับนี่พอเราได้สินค้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในเว็บไซต์บอกหนูไม่มีเว็บไซต์ทำไงเอ้าไม่มีเว็บไซต์ลองเข้ากลุ่มความรู้ส่งออกอาจารย์ทรงเดชนะครับแล้วก็ลองถามดูว่าหนูจะมีเว็บไซต์ได้ยังไงฟรีฟรีเนี่ยแล้วเว็บไซต์ที่มันที่จะทำเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากเว็บไซต์ทั่วๆไปยังไงพอเรามีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ ให้คนดูใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอยู่ต่างประเทศเพื่อนเจอเจอที่เกาะสมุยกินเบียร์กันเสร็จปุ๊บบอกเอ้ามีเว็บไซต์เหรอนี่ไงฉันส่งออกได้ยูสั่งมาสิมันก็เลยกลายง่ายขึ้นนิดหนึ่งนะครับต่อไปนะครับ ก็รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นโรงงานหรือคุณเป็นบุคคลธรรมดาถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมคุณก็ไปสร้างสินค้าขึ้นมาเป็นกลุ่มใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็นโรงงานแล้วล่ะคุณมีสินค้าอยู่แล้วใช่ไหมที่ขายอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมคุณก็คิดว่าอันเนี้ยส่งออกได้ไหม คุณก็ต้องไปงานแสดงสินค้าทั่วทั่วโลกไปเยี่ยมงานแสดงสินค้าแล้วดูซิว่าสินค้าที่เหมือนของคุณเนี่ยเขาส่งออกยังไงเขาขายกันทั่วโลกยังไงมันแตกต่างสินค้ามีราคายังไงใครเป็นคนซื้ออะไรขายไม่ได้ไอ้ขายไม่ได้ อันนี้พอคุณเริ่มรู้แล้วคุณก็เอากลุ่มสินค้าเนี่ยไปสร้าง connection เพื่อให้ตัว connection ที่คุณรู้จักเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องเนี่ยอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขากลายเป็นผู้ซื้อให้คุณนะครับต่อไปด้วยนะครับด้วยวิถีทางทุกอย่างเลยนะครับที่คุณทำเองนะครับคุณอาจจะทำออนไลน์ใช้ อีเมลไปหาเพื่อนหรือคุณจะไปงานแสดงสินค้าก็ย่อมได้นะครับ ด้วยการออกงานแสดงสินค้าเนี่ยนะครับเป็นการเป็นมืออาชีพในการหาตลาดแล้วนะครับแสดงว่าวิธีการหาตลาดส่งออกเนี่ย แบบที่ดีที่สุดเร็วที่สุด แล้วได้ผลมากที่สุดก็คือการไปงาน Exhibition หรือบางทีเขาเรียก Trade Shows เหมือนกันนะครับ Trade Shows Exhibition Road Shows ได้หมดได้หมดนะครับ นี่พอคุณไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณจะไปเจอเหมือนกันก็คือ เป็นผู้ซื้อ จากทั่วโลก เป็นมืออาชีพที่มาดูสินค้าคุณ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณนำเอาสินค้าไปเสนอขายให้เขา คุณก็ต้องทำตัวเหมือนกับเป็นมืออาชีพนะครับ คุยกันภาษาเดียวกัน คุยกันในเจตนารมณ์เดียวกัน คือคุณส่งออกไป เขาซื้อสินค้าคุณ เขาได้กำไร คุณก็ได้กำไร ทุกคนก็ happy นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า การหาสินค้าเพื่อทำตลาดเนี่ยนะครับ จึงมีความสำคัญว่าคุณจะทำเองก็ได้ หรือคุณจะไปงานแสดงสินค้าก็มีแค่สองวิธีนั่นเองนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ คุณลองเข้าไปดูคลิปเต็มๆนะครับของการหาตลาดการส่งออกนะครับ ในสื่อการสอนออนไลน์ของอาจารย์ทรงเดชนะครับ หรือไม่เริ่มเลยคุณบอกว่าอ่ะโอเค เข้าไปในกลุ่มความรู้ส่งออกของอาจารย์ทรงเดชก่อนก็ได้นะครับ ถามปัญหาได้ฟรี ผมตอบได้ตัวเองนะครับ ผมอาจารย์ทรงเดชนะครับ เริ่มจากศูนย์สู่ความสำเร็จครับ